นี่คือที่มาของปัญหานะครับ ที่เราจะมาแก้ไขกันในคลิปนี้นะครับ ก็ตัวอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดเกมขึ้นมาเกมหนึ่งนะฮะโอเค อันนี้ผมติดตั้งลงเครื่องละผมก็จะกดเข้าเล่นตามปกติเนี่ยแหละครับเดี๋ยวดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเกมของเรานะฮะซึ่งเป็นปัญหาที่เพื่อนๆหลายคน เจอเหมือนกันหมดเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูกันครับ เดี๋ยว กดเข้าไปก่อนช้าจัง โอเค การ capture ผมมันจะอืดๆหน่อยนะครับเนี่ยครับก็จะเจอหน้า renew license นะครับ แปลว่า 1 เราไม่มี rap ไฟล์นะครับ แล้วก็อาจจะรวมถึงไม่มี PSN ID ด้วยนะครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามเพื่อนๆ ซึ่งติดค้างมานานแล้วนะครับ ปัญหาที่ทำให้เล่นเกมไม่ได้เนี่ย ปัญหาหลักๆ เลยก็คือพอเราเข้าเกมปุ๊บเราก็จะเจอที่มันเป็น license นะครับ จริงๆ มีน้องคนหนึ่งเป็นคำพูดที่ผมชอบมากเลยเขาบอกว่า ไม่ทราบเกมเป็นอะไรครับ พอเข้าไปจะเจอกระเป๋าโซนี่ตอนแรกผมก็งงอะไรมันคือกระเป๋าโซนี่อ๋อพอเข้าไปดูมันจะเป็นรูปถุงโซนี่แล้วก็มีโลโก้ของ controller ครับสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเราเจอสัญลักษณ์นะแปลว่า1นะครับเราไม่มี license หรือไม่มี rap ไฟล์ในการเข้าไปเล่นเกมนะฮะ การที่เราจะ rap ไฟล์เข้าไปใส่ในเกมเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาอย่างหนึ่งก็คือมันจะต้องมี PSN ID เหมือนที่ผมบอกครับปัญหา 2 อัน 3 อันเนี่ยมันจะ ไขว้กันอยู่เนี่ยทำให้เราเล่นไม่ได้คือ 1 เกม ต้องการ rap ไฟล์หรือ license ของมันนะครับ ข้อ 2 มันต้องใช้ร่วมกับ ID ด้วยนะครับ แล้วการที่เราจะเข้าไปสมัคร ID ได้เนี่ยเข้าไป Active หรือ Activate ID PSN เนี่ย เครื่อง PS3 จะบังคับให้เราอัปเดตนะฮะพอเราถูกบังคับให้อัปเดต การแปลงของเราก็จะถูกลบทิ้งไปนะครับ มันก็จะวนอย่างเงี้ยพอไปสมัครเครื่องก็บังคับอัปเดต พอบังคับอัปเดตมันก็ลบการ แปลงเครื่องไปนะครับ มันก็จะกลับเป็นเครื่องแท้อีกครั้งหนึ่งก็เลยสรุปเล่นไม่ได้ เดี๋ยววันนี้ ผมจะแนะนำวิธีข้ามอัปเดตไปนะฮะ คือเราจะข้ามการอัปเดตไปเลยเพื่อเข้าไป activate นะครับ ซึ่งจริงคลิปการข้ามอัปเดตเนี่ยมันเคยทำแล้ว แต่ว่ามันทำบนคอมพิวเตอร์แล้ว มีเพื่อนๆหลายคนทำไม่ได้ เพราะว่าบางที firewall มันก็จะบล็อกพวกพอร์ต 80เอาเป็นว่ามันจะติด firewall บางทีก็บล็อกบางทีตัวแอนตี้ไวรัสก็บล็อกเรานะครับ แล้วเพื่อนๆหลายคนทุกวันเนี่ยเขาไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์กันละนะครับ วันนี้เราจะใช้แค่มือถืออย่างเดียวนะครับ มือถือเครื่องเดียว PS3 แล้วก็เงื่อนไขก็มีแค่ขอให้มันใช้เน็ตอันเดียวกันอยู่ในวงแลนเดียวกันนะครับ คือใช้เน็ตจากแหล่งเดียวกันเท่านั้นเองพอนะครับ สิ่งที่อยากให้เตรียมไว้นะฮะก็คือตัวAccount ก็คือเราเข้าไปสมัครที่เว็บ Sony ก็ได้นะฮะ ผมอยากให้สมัครคนเพื่อนๆอยากจะสมัครบน PS3 ก็ได้นะฮะ แต่ว่า วิธีที่ผมชอบทำก็คือ ผมจะสมัครบนคอมหรือมือถือไปให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ Active ตัว ID ของเราให้เรียบร้อย แล้วก็ค่อยไปล็อกอินบน PS3 แล้วก็ Activate แค่นั้นพอนะครับ เพราะทุกวันนี้ผมแนะนำอย่างนี้นะ ยังไม่มีใครรู้เลยว่า ทาง Sony เนี่ยใช้วิธีไหนในการตรวจเช็คเครื่องเราอะนะครับ ว่ามัน ถูกแปลงมายังไงก็ได้แต่คาดเดากันนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้เพื่อนๆใช้เวลาบน PSN ออนไลน์แล้วก็เข้า PSN ให้น้อยที่สุดนะครับ การออนไลน์ PS3 การต่อเน็ตกับ PS3 ไม่อันตรายนะฮะ มันอันตรายต่อเมื่อเราเล่นออนไลน์ แล้วก็ เข้าไปใน PSN นะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ใช้เวลาตรงนั้นให้น้อย ถ้าเป็นไปได้ก็ สมัครและ Active Mail ให้เรียบร้อยนะฮะ ใครที่เล่นสายมืดนะฮะ ผมแนะนำแค่นี้เองครับว่าคือเราไม่ควร อัปเดตตราบใดที่เครื่องเราเล่นได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ การอัปเดตไม่ได้มีความจำเป็นอะไรเลยนะครับ ขั้นต่ำทุกวันเนี่ยครับ ขอให้เรามีเฟิร์มแวร์ 4.82 ก็สามารถเล่นได้ทุกเกมแล้วนะครับ ไม่มีเกมไหนที่ require ที่ต้องการเฟิร์มแวร์สูงกว่า 4.82 อีกแล้วนะครับ เครื่องผมเองเนี่ยก็เป็น 4.82 นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำกันเลยครับ ไปดูในคลิปกันนะครับ ว่าทำยังไงมั่ง จริงผมว่าทำแล้วแหละ แล้วก็อย่างที่ทราบครับผมจะไม่ค่อยมีเวลา ผมก็จะทำวันละนิดวันละหน่อย แล้วก็ตัดต่อรวมกันไว้นะ อาจจะมีกระโดดกระโดดซีนมั่ง แต่รับรองดูแล้วเข้าใจครับ แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมผม มาอัดแบบเห็นหน้าเห็นตาแบบนี้ เพราะเอาจริงไม่มีเวลาครับ สิ่งที่ทำให้เวลาทำคลิปแล้วออกมาช้า คือต้องหาภาพประกอบหาวิดีโอประกอบ ซึ่งถ้าพูดไปเลยมันจะสะดวกกว่า แล้วตอนนี้มัน เวลามันอีก 5 นาทีจะตี 3นะฮะ ผมจริงๆนี่ผมแอบทำนะ เพราะว่า คือผมอายุเยอะแล้วก็พักผ่อนน้อยด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนให้มาทำก็หลายๆคนมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระผมควรจะรีบนอน แต่ ไม่รู้สิเราคนเล่นเกมเราเป็นเกมเมอร์เราก็ชอบทำอันนี้ก็ต้องแอบเอาโทรศัพท์มือถือลงมาคุยข้างล่างนะมาตัดต่อคลิป นะครับ ก็เดี๋ยว ลองไปดูกันครับ ไปเลยครับ
เห็นปัญหาแล้วนะครับ แผนการแก้ไขของเราจะมี 4 ขั้นตอนนะครับ ก็คือลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันอีเมลนะฮะ ต่อไปคำอัปเดต มาดูวิธีแรกกันก่อนเลยครับ ในตัวอย่างเนี่ยผมทำจากเว็บจากคอมนะครับ เพื่อนๆทำจากคอมพิวเตอร์หรือมือถือก็ได้นะฮะ เข้าไปที่เว็บ Sony ยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ description นะครับ เพราะว่าการกรอกบน PS3 แล้วเป็นยันอีเมลเนี่ยมันทำได้แต่มันกดลำบากยุ่งยากนะครับก็แนะนำให้ทำบนคอมนะครับ หลังจากเข้ามาที่หน้า Sony แล้วก็ กดที่สร้างบัญชีใหม่เหมือนในคลิปเลยนะครับ กดสร้างบัญชีใหม่ ข้อมูลในการกรอกเนี่ยเราสามารถมั่วได้เกือบทั้งหมดนะครับ สิ่งที่ต้องใช้ได้จริงก็คืออีเมลของเราแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็รหัสไปรษณีย์ โอเค เราก็เลือกที่ create นะครับ จากนั้นเราก็เลือกวันเดือนปีเกิด อันนี้มั่วได้ทั้งหมดเลยนะฮะ ผมแนะนำว่าอะไรก็ได้เพียงแต่ขอให้อายุเรามันเกิน 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นเองครับ ไม่งั้นมันจะต้องมีผู้ปกครองยืนยันนะครับ นี่ผมก็จะใส่มั่วทั้งหมดนะครับ 1 14 ปีอะไรก็ได้ฮะ เดี๋ยวผมเอาสัก เท่าไหร่ดี ปี 2000 หรือปีอะไรก็ได้ให้มันอายุเลย 18 เป็นใช้ได้หมดครับนะครับ ก็อันนี้มั่วหมดนะครับ next ไปเลย เนี่ยครับ next อันนี้ขยายนิดนึงเผื่อเพื่อนๆที่เขาดูในมือถือจะได้เห็นชัดเจนนะครับ จากนั้นหน้าถัดไป โอเค เป็นการกรอก ประเทศที่เราอยู่นะครับ อะไรก็ได้ฮะ แต่ผมเอาไอ้นี่แหละขี้เกียจเอา United States นะครับ ภาษาก็อังกฤษ English นะครับ ก็ next เลย อันนี้เปลี่ยนได้นะครับ มั่วได้ ขอเพียงให้จำรหัสไปรษณีย์ให้แม่นๆ email address อันนี้ต้องเป็นของจริงนะฮะ ที่ใช้ได้จริงๆ เพราะเดี๋ยวเราต้อง ไปยืนยันตัวในอีเมลอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เมลนี้ผมก็เพิ่งสมัครขึ้นมาใหม่เพื่อ ทำคลิปนะครับ จากนั้นเราก็ระบุรหัสผ่านนะครับ อีเมลต้องจริงนะ เพราะเราต้องเข้าไปเช็ค รหัสผ่านเราก็ตั้งขึ้นมาครับ อะไรก็ได้ก็ 8 ตัวมั้ง น่าจะใช่ฮะถ้ามันขึ้น ไม่ขึ้นเป็นสีแดงก็ใช้ได้หมดครับ ก็คือหลักๆก็มีตัวเลขและตัวอักษรผสมกันนะฮะ กรอก 2 ช่องให้เหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนไม่แน่ใจว่ากรอกถูกหรือเปล่าไปกดที่ลูกกระตา มันก็จะให้เราเห็นรหัสที่เรากรอกว่า 2 ช่องนี้ตรงกันไหมนะฮะ จากนั้นก็ next ได้เลย รหัสนี้จำไว้ด้วยนะครับ เราต้องใช้ ต่อไปมันก็จะทดสอบว่าเราเป็นบอทหรือเปล่านะฮะ อย่างของผมมันให้กดไฟแดงก็ กดไปครับ อันนี้ต้องเป็นข้อมูลจริงนะครับ อันนี้คือที่อยู่จริงของผม เดี๋ยวผมจะใส่มั่วๆนะฮะ City เมือง เดี๋ยวผมเอาเป็น เนี่ยมั่วเลยนะครับ อันนี้ก็มั่วเลยนะครับ ผมเลือก state เป็นจอร์เจียนะครับ แล้วก็ใส่รหัสไปรษณีย์ต้องตรงนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่แม่นก็เอารหัสไปเลือกเมืองเป็นกรุงเทพก็ได้ฮะ แล้วเอารหัสไปรษณีย์ที่มันตรงนะครับ อย่างผมจำได้ว่าจอร์เจียมารหัส 30004 ผมก็เลยใช้ไปนะครับ มั่วได้หมดยกเว้นเมืองกับรหัสไปรษณีย์ต้องตรงกัน ต่อไปเป็นชื่อ ID ของเราที่จะใช้ในการออนไลน์นะฮะ เราสามารถตั้งเองก็ได้หรือว่าเอาที่มันตั้งไว้ให้ก็ได้ นี่ผมขอเลือกที่เขาตั้งไว้ให้เลยเพื่อจะได้ไม่ซ้ำกับใครนะครับ first name last name ก็คือชื่อนามสกุลอันนี้ผมก็ใส่มั่วเหมือนกันนะครับ เพราะจริงๆการทำเนี้ยเราไม่ได้ใช้จริงนะ เราแค่จะ active ให้มันมี ID ในเครื่องเท่านั้นเองครับ วัตถุประสงค์เรา ถ้าเพื่อนๆต้องการจะเล่นเกมแท้อะไร ผมแนะนำให้สมัครอีก Account หนึ่งเพื่อไว้ซื้อเกมหรืออะไรนะครับ อย่าเอาเกมที่เราจะไปเล่นสายมืดอย่าใช้ ID เดียวกัน อันนี้เราจะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้นะครับ ก็คือมันก็จะรู้ว่าจะให้ ส่งโฆษณาหรืออะไรไหมก็จะติ๊กไปก็ได้ฮะ ผมก็ข้อนี้ไม่มีความสำคัญครับ ยังไงก็ได้นะครับ ก็จะ success ละก็คือเรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนการสมัครเล็กนิดเดียวฮะ เดี๋ยวเราจะต้องไป active ในอีเมลของเรา พอเรากดเข้าไปเนี่ยก็จะพาเข้าไปหน้า account ของเราเลยนะครับ ที่เราสมัครกับ Sony เห็นไหมครับ เขาก็ welcome และยินดีต้อนรับเรานะครับ ขั้นตอนต่อไปก็แค่ไปเนี่ย มันก็บอกให้เราไป activate mail อะครับ ก็เหมือนกันครับ ข้อนี้พอเรากดมาเนี่ย จะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้นะฮะ ได้หมด คือติ๊กแล้วก็มันก็อาจจะขอส่ง advertising ก็คือโฆษณามากับอีเมลอะครับ จะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้นะแต่ Sony ดีนะครับไม่ค่อยส่งอะไรพร่ำเพรื่อไม่ได้เป็นเมลขยะ จากนั้นเขาก็จะบอกให้เราไปทำการยืนยันอีเมลนะครับ เราก็ต้องกลับไปที่อีเมลของเรานี่ผมคลิกไปที่แท็บอีเมลที่ผมเปิดค้างไว้นะฮะก็ลองมาดูก็จะเจอเนี่ยครับเมลจาก Sony นะฮะ Please verify your account นะฮะก็กดเข้าไปเลย ถ้าเพื่อนๆไม่เจออาจจะต้องไปดูในถังขยะนะครับ แต่ของผมนี่เจอแต่ส่วนใหญ่เจอครับ Sony นะครับ เราก็เลือกกดที่ verify นะครับ อันนี้ก็จบขั้นตอนที่ 1 ละก็คือตอนนี้เรามี ID ที่จะใช้กับ Sony แล้วนะครับ เหมือนกับเราได้สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำในขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ไม่ยากนะฮะ แนะนำทำไปพร้อมจดสิ่งที่ต้องจดไว้ก็คืออีเมลกับ password นี่เอาให้แม่นนะฮะ แล้วก็รหัสไปรษณีย์กับเมืองต้องตรงกันแค่นั้นเองครับ ที่เหลือมั่วได้ทั้งหมดเลยนะครับ พอเราเจอไอ้กระเป๋าโซนี่เนี่ยครับนี่ผมชอบนะ ผมขอซื้อเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูเฟิร์มแวร์ของผมก่อนนะครับ ว่ามันเป็นอะไรของผมเนี่ยเป็น 4.82 ฮะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยวันที่ทำคลิปเนี่ยมาเป็น 4.87 นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยของผมเป็น 4.82 นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเจอคือเข้าไปเนี่ยมันต้องบังคับเราอัปเดตอยู่ละ อันนี้อยากให้เห็นนะครับ พอเดี๋ยวเราจะทำการข้ามการอัปเดต โอเค ผมก็ไปที่ sign in นะครับ ก็คือจะลงทะเบียนเขาใช้ PSN นะครับ ผมเนี่ยมี ID มีอะไรเรียบร้อยแล้ว ผมก็กด sign in เลยฮะนะครับ เห็นไหมครับ เราจะเจอหน้านี้เลยคือบังคับอัปเดตนั่นแหละครับ The system software update is required ก็คือบังคับให้เราอัปเดตนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการข้ามกันนะครับ ก็อันนี้ให้ดูก่อนว่าเครื่องผมเป็น 4.82 นะ ไม่ได้เอา 4.87 มาลักไก่นะครับ ตอนนี้เรามีทะเบียนแล้วก็ยืนยันตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำการข้ามอัปเดตกันนะครับ มาดูในส่วนของการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งโปรแกรมกันนะครับ ก็เข้าไปที่ YouTube นั่นแหละครับ ในช่องที่เราดูกันนี่แหละครับ เพื่อนๆบางคนเขาหา description ไม่เจอนะฮะก็คือตามที่ผมจิ้มนี่เลยที่มีลูกศรเนี่ย มันก็จะเราก็สามารถพิมพ์อะไรไว้ได้ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ที่เรียกว่า description นะครับ กดไปเลยฮะ ลิงก์มันก็จะพาเรามาที่หน้าบล็อกของผมนะครับ ก็มันจะมีลิงก์อยู่ 2 อันนะฮะ ตามชื่อเลย เห็นไหมครับ ด้านบนก็คือลิงก์ตรงกดเมื่อไหร่ปุ๊บมันโหลดโปรแกรมเลยนะฮะ ส่วนลิงก์ล่างนี่ก็คือสำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนช่องนี้นะครับ ก็จะมีโฆษณานิดหน่อยแค่เข้าไปดูฮะ เราไม่ต้องใช้จริงก็ได้ แต่มันมีไฟล์อยู่จริง ๆ นะครับ อะไรขึ้นมาบล็อกมันให้หมดนะฮะ รอมันนับถอยหลังแล้วก็กดอะไรขึ้นมาปิดมันให้หมดนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าอยากจะแบ่งปันเกมกันใช่ไหมครับ มีเพื่อนๆฝากเกมไว้เยอะเลยเพียงแต่ว่ามันจะมีหมดอายุฮะ ถ้าเราก็ซื้อ member มันเนี่ยประมาณเดือนละ400-500เนี่ยมันสามารถมันก็คือมันจะไม่ลบไฟล์เราตลอดฮะ เก็บไว้ตราบใดที่เรายังเป็นสมาชิกอยู่ผมก็ว่าจะลองดูฮะ เนี่ยอะไรขึ้นมาเราปิดหมดครับ เราไม่เอานะฮะ โอเค ก็ไม่มีอะไรครับ ปิดไปได้เลยนะฮะ แค่นี้ยอดคลิกโฆษณาก็น่าจะพอขึ้นบ้างละใช้จริงเรามาเอาลิงก์บนนี่เลยฮะ ลิงก์ตรงนี่แหละนะครับ จิ้มอะไรมันโหลดทันทีฮะ โอเค เนี่ยพอทำการดาวน์โหลดฮะ กดดาวน์โหลดได้เลยไฟล์ไม่ใหญ่ครับประมาณ 10 กว่าเมกเองฮะ 14 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตอนนี้มันก็กำลังทำการดาวน์โหลดอยู่นะครับ รอมันสักนิดนึงขึ้นอยู่กับความเร็วของเน็ตใครเน็ตมันนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เปิดเข้าไปติดตั้งได้เลยฮะ ถ้ามันเนี่ยตอนนี้ดาวน์โหลดเสร็จละ หน้าจอดาวน์โหลดของแต่ละเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันนะฮะ ก็ติดตั้งเลยแล้วก็ กดติดตั้งบางเครื่องเนี่ยอาจจะต้องขอสิทธิ์ เปิดสิทธิ์ให้มันติดตั้งไฟล์ที่อยู่นอก Play Store นะครับ ก็ติดตั้งได้ฮะไม่มีปัญหาอะไร ตอนนี้เราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเจอไอคอนหน้าตาแบบนี้แหละ PS3 Proxy Server นะครับ ในการเปิดครั้งแรกเนี่ยมันก็เราต้องไปกด go to instructor ด้านล่างสุดนะฮะเขาก็จะบอกโครงสร้างโปรแกรมอะไรว่ามันทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่มีอะไรฮะ กดผ่านไปเลย go to the app นี่ก็คือเปิดทำงานนะฮะ เมื่อไหร่ที่เรากด สามเหลี่ยมเนี่ยก็คือ status เป็น on เมื่อไหร่ก็คือเริ่มทำงานนะฮะ ด้านบนเป็น IP ด้านล่างเป็นพอร์ต แต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะฮะ โอเค เราเดี๋ยวเข้าไปดูตอนใช้งานจริงกันอีกทีครับ
มาโปรแกรมพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยนะครับ ขั้นแรกต้องมาที่หัวข้อ Internet Connection นะครับ เลือกให้เป็น Enable ก็คือให้อินเทอร์เน็ตทำงานนะครับ หัวข้อ Internet Connection Enable ต่อมาจะเป็นข้อ Internet Connection Setting คือการตั้งค่าอินเทอร์เน็ตของเราอะนะครับ ก็ มาตั้งค่าเอาตามผมเลยนะครับ จริงๆ มันแทบจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ มาเปลี่ยนที่ข้อ proxy อย่างเดียว แต่ผมจะไปช้าๆ เพราะเพื่อนบางคนอาจจะไปปรับอย่างอื่นไปแล้วนะครับ ข้อแรกนี่ขอให้เลือกเป็น select setting method เราจะเลือกเป็นข้อล่างนะครับ custom คือเลือกเองนะครับ ส่วนข้อนี้มันจะให้เลือกว่าถ้าข้อแรกเนี่ย wire connection คือ ต่อเน็ตด้วยสาย ข้อล่างคือไร้สายนะฮะผมเป็นข้อล่าง ส่วนข้อ wireless LAN enter แบบ manual นะครับ ถ้าเครื่องเราเคยต่อเน็ตไว้เนี่ย มันก็จะจำรหัส SSID อะไรครับ ก็กดผ่านได้เลย อันนี้แนะนำย่อยนะครับ ถ้าเพื่อนยังไม่เคยทำก็อาจจะไปตั้งค่าแบบ auto ก่อนก็ได้ครับ ให้มันจำแล้วค่อยมาทำซ้ำใหม่นะครับ จะได้ไม่ต้องกรอก อันนี้คือรหัสเครื่อง เคยเข้าเน็ตแล้วมันก็จะจำเอาไว้นะครับ จากนั้นข้อ IP address ก็เลือกเป็น automatic นะครับ ข้อแรกเลย นะครับ ไปช้าๆครับ เผื่อเพื่อนๆที่ยังไม่คล่องนะครับ เพราะเผื่อบางคนอาจจะไปเลือกอย่างอื่นไว้สับสนอันนี้แล้วก็ ไปตามนี้ทุกหัวข้อเลยนะครับ ต่อมา DHCP เราก็เลือก do not set นะครับ ข้อแรกนะ ส่วน DNS setting ก็เป็น automatic ไปครับ ข้อแรกนะครับ MTU ก็ automatic เหมือนกันครับ ข้อแรก Proxy Server อันนี้แหละครับที่ต้องเลือก เราจะเลือกข้อล่างนะครับ คือ use กดเข้าไปเลยครับนะ เราเอาอันล่างนะ หัวข้อ proxy server นะครับ use
โอเค เข้าไป อันนี้เราก็จะกรอกพอกดมันจะให้กรอกรหัส address คือ IP แล้วก็ port number ก็ ใส่ตามโปรแกรมเลยนะครับ อย่าลืมกดโปรแกรมให้มัน on ด้วยนะครับ โอเค ก็กรอกตามนี้ มันจะไม่เหมือนกันนะฮะ อย่ากรอกตามผม แต่ละบ้านจะไม่เหมือนกัน ก็นำ IP แล้วก็พอร์ตมาใส่นะครับ ขั้นตอนนี้ที่สำคัญเลยนะครับ เน็ตบ้านเน็ตจาก PS3 แล้วมือถือต้องต่อเน็ตจากวงแลนเดียวกันนะครับ คือใช้เน็ตจากแหล่งเดียวกันนั่นแหละครับ โอเค อุปกรณ์จะกากหน่อยนะครับ ชนทีเดียวเลื่อนเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไม่โฟกัส โอเคครับ หลังจาก proxy เสร็จแล้วเราก็ข้ออื่น อย่างข้อนี้ UPnP นี่เราก็เป็น ข้อแรกไปนะครับ enable นะครับ ข้อแรกนะ UPnP จากนั้นมันจะให้เรากดวงกลมเพื่อเซฟการตั้งค่านะครับ กด enter ก็วงกลม บางเครื่องอาจจะเป็น X นะครับ ตรงนี้ต้องดูเอาดูจากบรรทัดแรกครับว่ากดอะไรเพื่อบันทึกการตั้งค่าอาจจะไม่เหมือนกันอย่างของผมเนี่ยจะเป็นวงกลม เนี่ยผมกดละมันก็จะบันทึกการตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็น test connection ก็กดดูครับ มันก็ลองเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตดู เชื่อมต่อ IP รอไปแป๊บนึงนะครับ มันก็จะลองทดสอบการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตว่าใช้งานได้ไหม โอเคครับ เราต้องการแค่ 2 ข้อบนนะครับ ให้เป็น success นะครับ ข้อล่าง PSN เป็น fail เนี่ยถูกต้องแล้วครับ เพราะเรายังไม่ได้ล็อกอินยังไม่มีบัญชีนะครับ โอเค ตอนนี้อินเทอร์เน็ตเราพร้อมใช้งานแล้วนะครับ พร้อมด้วย proxy ที่จะพาข้ามอัปเดต เดี๋ยวลองไปเข้ากันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะเข้าที่ sign in เหมือนเดิมครับ ซึ่งตอนแรกมันจะบังคับให้ผมอัปเดต เห็นไหมครับ โอเค นี้ผมเซฟ password เอาไว้ละ ผมก็กด sign in เลยนะครับ ก็รอกันแป๊บหนึ่งดูสิครับ มันจะบังคับให้ผมอัปเดตอีกไหม <coughs> ขอโทษครับ โอเค อันนี้จริงๆมันผ่านแล้วนะครับ มันบอกให้ผมเปลี่ยน password เพราะผมใช้ password นี้มานานแล้ว password นี้ผมใช้มาตั้งแต่ปี 2009 มั้ง หรือ 2011 เนี่ยนะครับ คืออันนี้ผมไม่อยากเปลี่ยนนะครับ เพราะอันเนี้ย จะบอกยังไงดี มันเป็น ID หลักที่ผมเกมที่ต้องซื้อหรืออะไรบน PSN เนี่ย ผมใช้ ID อันนี้นะครับ เดี๋ยวผม ตอนทำก็ลืมขี้เกียจตัดใหม่ เดี๋ยวผมจะขอสลับเครื่องแล้วกันนะครับ ผมไม่อยากเปลี่ยน password นะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เพื่อนๆจะไม่เจอหน้าจอนี้นะครับ ผ่านไปอย่าไปดูผมอ่ะ นี่ให้ดูผมว่ามี 2 เครื่อง ไม่ต้องกลัวผมจะลักไก่เอาเครื่องที่มันแบบเป็น 4.87 มาหลอกกันนะครับ เพราะว่าผมจะมีไว้เล่นแท้เครื่องหนึ่งออนไลน์กับเล่นสายมืดนะครับ นี่ผมสลับให้ดู อันนี้จะไปแบบเร็วนะครับ อีกเครื่องหนึ่ง ก็มันก็เป็น ID เป็น 4.85 ซึ่งมันก็ต่ำกว่า 4.87 เหมือนเดิมครับนะครับ นี่ผมกด sign up เข้าไปเลย ของเพื่อนๆจะเด้งมาเจอหน้านี้นะครับ จากนั้นให้เราเลือกข้อล่างนะครับ ข้อบนสำหรับคนที่จะสมัครใหม่ให้เราเลือกข้อล่าง use and อะไรเนี่ยแหละครับ ผมมองไม่ทันนะครับ แล้วก็กรอกอีเมล address กับรหัสที่เราไปสมัครจาก เว็บ Sony มานะครับ จากนั้นก็กด continue ได้เลย อย่าลืมติ๊ก save password นะครับ โอเค มันก็จะเข้า PSN ได้ละ พอเรากด sign up อีกครั้งหนึ่งนะครับ แนะนำข้อบนอย่าไปติ๊กนะฮะ ให้ติ๊กข้อล่าง ข้อล่างคือจำ password ข้อบนคือจะล็อกอินอัตโนมัติเลย เราไม่เอาอัตโนมัตินะครับ พอกดเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะเข้ามาหน้านี้ มันจะให้เราอัปเดต Play Store ก่อน ผมแนะนำว่า no ไปเลยครับ เพราะเราไม่มีธุรกิจอะไรกับ Play Store นะครับ ข้อนี้เลือก no นะครับ ไม่อัปเดต Play Store จากนั้นเรามาที่ Account Management นี่นะครับ ที่เป็นรูป หน้ากระดินสอนี่นะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนหาเนี่ยครับที่เป็นรูปกล่องเนี่ย System Activate ใช่ไหมมันแสงมันสะท้อนสะท้อน จากนั้นเราเลือกมาที่หัวข้อ PS3 นะครับ เลือกที่หัวข้อเกม ตามนั้นเลยนะครับ กดเข้าไป จากนั้นเลือกที่ Activate System ก็เรียบร้อยแล้วครับ การ ตอนนี้ถ้าเรา activate ละเครื่องก็จะสร้าง PSN ID ไว้ในเครื่องเราละคือ ID ที่มันจะเอาไปใส่กับเกมนั่นแหละครับ ที่มันถามหาอยู่นั่นแหละครับ ตอนนี้เครื่องออนไลน์อยู่นะครับ ผมแนะนำเสร็จขั้นตอนนี้ กดสามเหลี่ยมแล้วก็log out ไปเลยครับ เพิ่มเติมครับ เรามาหน้า Account Management แล้วก็เลือกกดสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ sign out ไปเลย เมื่อกี้ในคลิปผมลืมบอกก็เลยมาทำต่อท้ายนะฮะ จากนั้นเราไม่มีความจำเป็นต้อง sign in PSN อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ 4 นะครับ จะเป็นวิธีที่เราจะใช้ RAP ไฟล์ จะแบ่งเป็นสำหรับเครื่องเคนกับ CFW นะครับ วิธีใช้ต่างกันก็ เอาแฟลชไดรฟ์เราเสียบกับ เครื่องคอมได้เลยครับ ก็ตอนนี้ผมเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปในเครื่องแล้วนะครับ อันนี้คือแฟลชไดรฟ์ของผมนะครับ นี่นะครับ เป็นไดรฟ์ F มันจะต้องเป็น แบบชนิด FAT32 นะครับ เดี๋ยวมาเช็ค property ดูก็ได้ฮะ คลิกขวาแล้วก็ property ดู ตอนนี้ของผมเป็น FAT32 อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ เป็น FAT32 เนาะ ถ้าของใครไม่ได้เป็น FAT32 ก็ให้ format ก่อนนะครับ วิธีทำก็ง่ายๆครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกมาที่ format อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เลือกให้เป็น FAT32 ทำได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้คำ start ได้เลยนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะไม่ format เพราะผมมีไฟล์ที่ต้องใช้งานอยู่นะครับ แล้วของผมก็เป็น FAT32 อยู่แล้ว อันนี้ภายใน flash drive ของผมนะครับ จะมีโฟลเดอร์ xdata อยู่นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะฮะ โฟลเดอร์นี้เราสร้างขึ้นเองได้นะครับ ตั้งชื่อว่า xdata โดยพิมพ์เป็นตัวเล็กทั้งหมดนะฮะ แค่นั้นเองนะครับ คือเปิดแฟลชไดรฟ์เข้ามาแล้วก็สร้างได้เลยนะฮะ มันจะต้องโฟลเดอร์ xdata เนี่ยต้องไม่อยู่ในโฟลเดอร์ใดๆนะครับ ต้องอยู่ในแฟลชไดรฟ์เลยนะ จากนั้นเราก็นำ RAP ไฟล์ที่ เราได้มานะครับ อันนี้เป็น RAP ไฟล์นะครับ เราก็นำ RAP ไฟล์มาใส่ในโฟลเดอร์ xdata แค่นี้เองนะครับ ก็เรียบร้อยละนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปเสียบที่ PS3 กัน อันเนี้ยมันเป็นส่วนเพิ่มเติมนะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆ RAP ไฟล์เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่อันเดียวนะครับ เราจะใส่หลายๆเกมก็ได้ครับ ในที่นี้ผมมีอยู่ 4 ซึ่งผมทำแค่เป็นตัวอย่างนะครับ อันที่ผมใช้จริงๆเนี่ยผมมาซ่อนไว้ในนี้ อันนี้บอกก่อนนะไม่เกี่ยวกับขั้นตอนเมื่อกี้แล้วนะครับ อยากให้เห็นเท่านั้นเองนะครับ ว่าเวลาเราใช้งานจริงๆ เราไม่จำเป็นต้องใส่อันเดียวครับเนี่ยนี่ xdata ที่ผมใช้จริงๆอยู่นะครับ คือโฟลเดอร์นี้ 211K เองนะครับ ไม่ใหญ่เลยนะฮะ เพราะไฟล์ xdata ไฟล์ license มันจะเล็กๆทั้งนั้นฮะ แต่ว่าผมใส่เกมไว้ เนี่ยครับ นี่คือจำนวนเกมทั้งหมดที่มีที่ผมสะสมไว้ตอนนี้ครับ ตอนนี้ที่มีอยู่ก็คือ 13,106 เกมนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจไปหาครับ ผมก็จะสะสมไว้ เพราะว่าเวลาที่เราเสียบใช้งานเนี่ยครับ มันจะหาเองโดยอัตโนมัติ ถ้าเกมไหนตรงมันก็ใช้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงจะใช้วิธีนี้แหละครับ ใส่มันเก็บไว้ทุกเกมเลยครับ ถ้าเกมไหนไม่มีค่อยไปหาเป็นรายเกมเอานะครับ ผมเคยแจกไว้ในคลิปไหนเนาะยังไงเดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ description นะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่สะดวก ผมว่าจริงๆ 13,000 กว่าเกมนี่ไม่ครบก็เกือบครบนะครับ นะฮะ ขาดไม่เยอะนะครับ คราวนี้ก็นำแฟลชไดรฟ์เราเข้ามาเสียบที่ PS3 นะครับ เน้นเป็นช่องทางขวามือนะครับ ช่องที่ใกล้ Blu-ray Disc ที่สุดนะครับ เริ่มกันที่เครื่อง HEN ก่อนนะครับ เพราะขั้นตอนน้อยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีของเครื่อง HEN แค่ตอนนี้เปิดเครื่องมาแล้วเราก็ทำการรัน HEN ให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราจะต้องมีแฟลชไดรฟ์พร้อมโฟลเดอร์ xdata แล้วก็ RAP ไฟล์อยู่ในนั้นนะครับ ที่จริงขั้นตอนมีแค่นี้เองนะครับสำหรับเครื่อง HEN ก็เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราก็ ออกจากนั้นเนี่ยพอรัน HEN เรียบร้อยปุ๊บเราก็เข้าไปที่โฟลเดอร์เกมเข้าไปเล่นเกมได้เลยนะครับ ตัว RAP ไฟล์จะถูกใช้แบบอัตโนมัตินะครับ คราวนี้สำหรับเครื่อง CFW นะครับ เพื่อนๆที่มีเครื่อง CFW คือไม่มี HEN เนี่ยแหละครับ ให้เราติดตั้งโปรแกรม PSN Patch นะเวอร์ชันไหนก็ได้ฮะ อย่างในตัวอย่างผมเป็น 2017 ยังไงเคยทำคลิปไว้แล้ว เดี๋ยวจะทิ้งให้ที่ description นะครับ ก็ทำการ run PSN Patch ขึ้นมาเลยนะครับ เราก็จะเจอหน้านี้ ในขั้นตอนนี้ให้เรากด L1 นะครับ ตอนนี้คือเราต้องมีแฟลชไดรฟ์พร้อม Xdata เสียบอยู่ที่ USB เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะแจ้งให้เห็นที่มุมขวาล่างเห็นไหมครับ user 1 คือเครื่องนี้ผมตั้งชื่อผู้เล่นเป็น user 1 นะครับ แล้วมันก็จะอ่าน RAP ไฟล์ที่ตำแหน่ง USB 0 ในโฟลเดอร์ xdata นะครับ มันก็บอกแค่นี้เอง กด L1 เลยนะครับ เพื่อทำการ เปิดใช้เกมนะครับ พอกด L1 มันจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ ให้เรากด Start เพื่อทำการติดตั้ง RAP ไฟล์นะครับ จากนั้นมันก็จะเด้งมาหน้านี้เองแล้วรอสักนิดนึงเครื่องมันจะทำการ restart ใหม่นะครับ พอ restart เราก็สามารถเข้าไปเล่นเกมได้แล้วนะครับ ตัว PSN ID ถูก patch เข้ากับเกมเรียบร้อย
หลังจากที่ติดตั้ง DL ขอโทษครับ หลังจากที่ติดตั้ง RAP ไฟล์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูผลกันนี่ผมจะเข้าไปดูที่เกมก่อนนะครับ
จากเกมที่เราไม่สามารถเข้าเล่นได้นะฮะ ก็ตอนนี้กำลัง loading แล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีเงาสะท้อนนิดหน่อยฮะ อันนี้ถ่ายในบ้าน แต่เพื่ออยากให้เห็นคือไม่อยากตัดเลยจะได้รู้ว่าไม่ได้ ใช้ trick อะไรครับ ก็คือติดตั้งกันตรงๆเลยนะครับ ก็คือตอนนี้ ปัญหาเกมเล่นไม่ได้ ไม่ว่าจะจาก PSN ID หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ถูกจัดการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค New Save โอเคครับ เรียบร้อย นะครับแรกๆก็ easy นี่แหละขี้เกียจตั้งผมโอเคโอเคไว้ให้หมดก่อนนะฮะ ให้มันเร็วๆ ก็ไม่เป็นปัญหาแล้วครับ ตอนนี้ Berserk Musou ก็จะ เล่นได้เป็นปกตินะฮะ ผมเชื่อว่าวิธีนี้น่าจะทำให้เพื่อนๆที่ติดปัญหาเรื่องเล่นไม่ได้ทั้งหลายแหล่เนี่ยเขามีหลายๆคนบอกว่าอยากให้มันจบในคลิปเดียวเลยไม่อยากเป็นหลายๆตอนนะเนี่ยผมก็รวมให้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงเท่านี้แหละครับ จะได้ไปลองทำกันดูนะครับ เพราะมีเพื่อนขอเกมนี้ไว้ด้วย เดี๋ยวจะได้ อัพให้นะฮะ ถือว่าเป็นเกม rare เหมือนกันนะ หายากแล้วก็หาวิธีเข้าเล่นยากอยู่เหมือนกัน ตัวนี้พร้อม DLC ครบเลยนะฮะ โอเคก็ เป็นทีมโคอี้ครับที่ทำพวกสามก๊กนะครับ Warrior Destiny ทำก็จะได้ ทำออกมาดีอะเกมนี้ ใครเป็นแฟน Berserk จะได้เล่นเป็นกัสเป็น หลายๆตัวครับ ครบมาครบ gameplay ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็คงจบแค่นี้แหละครับ
เพิ่มเติมครับลืมบอกการใช้ rap ไฟล์เนี่ยใช้แค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ ต่อไปเราไม่ต้องเสียบแฟลชไดรฟ์อีกแล้วนะครับ เกมไหนที่เคยใช้ rap ไฟล์แล้วมันเครื่องก็จะบันทึกการลงทะเบียนเข้าใช้ของเราไปเลยครับ ก็สรุปใช้แค่ครั้งแรกครั้งเดียวฮะไม่ต้องใช้ทุกครั้งนะครับ เก็บแฟลชไดรฟ์ได้เลย
ก็เพื่อนๆ ติดต่อถามมานะครับ ว่าเลิกทำคลิปเกมแล้วเหรอ ยังไม่เลิกนะครับ พอดีตอนนี้กำลังวุ่นวายอยู่กับการซ่อมกล้องซ่อมเลนส์นะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับไปทำแล้วครับ ติดค้างเพื่อนๆไว้เยอะเลยนะครับ ไม่มีอะไรครับ เพื่อนๆถามมาว่าเลิกทำเหรอยังไม่เลิกครับ แต่เนี้ยพวกเนี้ยคือรื้อเราก็ต้องให้จบในทีเดียวเพราะว่า ผมไม่ได้เรียนมาทางนี้โดยตรง มันจะลืมถ่ายอะไรทำอะไรผมก็ต้องถ่ายเอาไว้ แล้วก็ทำเสร็จก็ต้องรีบประกอบกลับนะครับ เพราะว่ามันจะลืมเอานะครับ เดี๋ยวเสร็จอันนี้แล้วก็จะไปทำคลิปเกมต่อแล้วครับ ปัญหาหรือเกมอะไรที่ติดค้างเพื่อนๆไว้ก็จะสะสางให้โดยเร็วนะครับผม เดี๋ยวเคลียร์ตัวนี้จบก็พอละเบื่อละ